สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างหลานนะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีการเปิดฟังก์ชัน Time Profile นะครับ Time Profile เนี้ยเรามีไว้สำหรับ ให้สิทธิ์บัตรแต่ละคน นะครับ ให้เข้าในช่วงเวลา ไม่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นะครับ วิธีเปิดนะครับให้ไปที่ Tool ตัวนี้นะครับ ไปที่ตัว Extend Function ตัวนี้ ใส่รหัสเข้าไปนะครับ จะเป็น 5678 นะครับ หลังจากนั้นเราไปที่ config นะครับ ให้ติ๊กตัวนี้ active time profile จากนั้นกดโอเค รอสักครู่ หลังจากนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะถูกรีเซ็ต นะครับพอรีเซ็ตเราก็ใส่รหัสเข้าไปใหม่ พอใส่เข้าไปใหม่นะครับ เมนูนะครับที่เราเปิดเมื่อกี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ คือ configuration ตัวนี้ จะมีตัวนี้ time profile เด้งขึ้นมาตรงนี้ นะครับ วิธีการตั้งนะครับตัวนี้ก็คือว่าให้เรากดตัว new นะครับหลังจากเลือก time profile เป็น ID ก็คือ time profile ที่2นะครับ ตั้งชื่อนะครับ time profile นี้ผมตั้งมาเป็น work time แล้วกัน พอเป็น work time นะครับ ตัวนี้ active คือวันเริ่มต้นของ time profile นี้ จุดสิ้นสุดนะครับ ตรงนี้จะเป็น weekday นะครับ weekday ก็คือว่าเราจะให้วันไหนบ้างที่ใช้ time profile ตัวนี้ นะครับ work time ของผมนี้ก็คือจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์แล้วกันนะครับ ผมก็จะติ๊กเสาร์อาทิตย์ออก แล้วก็ช่วงเวลานะครับ ตรงนี้ก็คือเวลาทำงาน แต่ทีนี้ถ้าผมจะตั้งเวลาทำงานเลย8โมงอย่างเงี้ยเขาก็จะเข้าประตูไม่ได้ก่อน8โมงเพราะฉะนั้นผมจะตั้งประตูได้ประมาณ6โมงเช้าแล้วกัน นะครับ อันนี้ก็คือเวลาสิ้นสุดของ time profile นี้ก็คือ เป็น2ทุ่มแล้วกัน เขาก็จะไม่สามารถทาบบัตรได้ หลังจากนั้นพอเราตั้งตรงนี้เสร็จให้เรากดโอเค นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ทำตัวโปรไฟล์ตัวนี้มานะครับ เป็นแบบนี้ นะฮะวิธีการใช้ก็คือ จะไปอยู่ตรงขั้นตอนการโยนสิทธิ์นะครับเราไปที่ access privilege ด้านบนจะเป็นบัตรนะครับ ด้านล่างเป็นประตู ให้เราโยนไปตามปกติเลยเหมือนการโยนสิทธิ์ทั่วไป สมมติผมจะให้แค่ ID 1 ถึง ID 5 นะครับ ด้านล่างเป็นประตู ID 1 กับ ID 5 เนี่ย ด้านบนสังเกตด้านบน time profile ตัวนี้จะเป็น free time อยู่นะครับ free time คือเข้าทาบออกได้ตลอดเวลานะครับ ไม่มีการล็อก ให้เรามาเลือกตรงนี้ ให้ผมเลือกเป็น time profile ที่ 2 นะครับ ก็คือ work time ตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นมานะฮะพอกดปุ๊บหลังจากนั้นให้เรากดคำว่า allow and upload ไปนะครับจากนั้นกดโอเค แค่นั้นเองนะครับแล้วพอกดเสร็จปุ๊บตัวเนี้ยบัตร 5 ใบเนี้ยก็จะใช้งานได้แค่ช่วงเวลาที่เราตั้งนะครับ ก็คือช่วงเวลา 6 โมงถึง 2 ทุ่มเท่านั้น ก่อน 6 โมงเนี่ยเขาก็จะทาบเข้าไม่ได้ ประตูก็จะไม่ทำงานนะครับ หลัง 2 ทุ่มเขาก็จะทาบออกไม่ได้ ประตูก็จะไม่ทำงานนะครับ TIME Profile นี้คือเราตั้งเฉพาะแค่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะกลับไปล็อกตามปกตินะฮะหลักการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ